สวัสดีค่ะทุกคนตอนที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะน่าจะเป็น อี พี สองที่แคททำแล้วแหละ สนามนี้นะคะแคทจะไปแข่งกันที่ประเทศสเปนค่ะ ชื่อสนามว่า ชื่อสนามว่า บาร์เซโลนาค่ะทุกคน ไม่ใช่บาร์เซโลนาไอ้นี่ไม่ใช่หรอ ชื่อสนามอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าไปที่บาร์เซโลนาสเปนนะคะทุกคนก็สนามนี้นะคะ เหมือนเดิมก็จะแข่งกันสองคันค่ะ แต่ว่าเรามีนักแข่งรับเชิญนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวเป็นใครนะคะ เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอขึ้นเครื่องไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันที่สเปนจ้าทริปนี้นะคะ เรามีนักแข่งตัวน้อยมาด้วยหนึ่งคน คัด คัด จะอี เอากระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวจะไปเอารถ ทุกครั้งที่เอากระเป๋าสายพานแบบนี้ทุกคนก็จะคิดว่าเออแค่เอากระเป๋าเฉยๆเปล่านะคะแต่ลุ้นมากว่ากระเป๋ามาถึงหรือเปล่า เพราะถ้ากระเป๋าแข่งไม่มาถึงก็จะไม่มีหมวกแข่งรถด้วยกระเป๋าใบใหญ่กว่านักแข่งเราก็แม่ครัวเราเนี่ยนะคะ ดูนี่ไม่ใช่กระเป๋าแข่งนะคะ กระเป๋าแม่ครัว ของที่เยอะที่สุดที่พี่เก๊กเอามาที่ช็อกมากนะคะ นั่นก็คือหม้อหุงข้าวใบใหญ่สำหรับนักแข่งทุกคน แล้วก็เครื่องแกงค่ะ คนไทยนะคะ ติดอาหารไทยมาก เราเลยเอาแม่ครัวไทยมาด้วยจ้า อรุณสวัสดิ์ from สเปนนะคะทุกคน เช้านี้อากาศดีมาก วันนี้นะคะเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่มาถึงที่สเปน คือการมาแข่งรถต่างประเทศนะคะ จริงๆแล้วเราก็จะเลือกที่แบบมาก่อนสัก สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวนิดนึง เพราะว่ามันจะมีอาการ jet lag ค่ะทุกคน อย่างวันนี้นะคะ ก็ตื่นเล่นสักแบบตีห้าหกโมงเช้าเลยนะคะ ก็มาปรับตัวกันนิดนึง ไม่งั้นอ่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่ปรับตัวเลยแล้วมาแข่งเลยอะค่ะ มันอาจจะทำให้ตอนที่เราแข่งอะมันเหนื่อยกว่าปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นสองวันนี้นะคะ ก็คือฟรีสไตล์ช้อปปิ้งเดินเล่นเที่ยวเล่นในเมืองกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งที่ outlet กันนะคะ ขอบอกเลยว่านักแข่งผู้ชายนะคะช้อปปิ้งกันเก่งมาก เก่งกว่าแคทอีกนะจริงๆ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูเองในคลิปแล้วกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้ว จริงๆอยู่ที่สเปนมาสามวันแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันแรกที่เราจะเข้าสนามกันนะคะ วันนี้ทำอะไรที่สนามบ้างคะ
ซ้อม
วันนี้นะคะก็จะซ้อมกันอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าซ้อมเยอะซ้อมน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวเราจะต้องไปดูตารางที่สนามกันอีกทีนะคะ ก็มาแข่งแบบเนี้ยเราจะมี engineer นะคะ มี manager ของทีมเขาจัดการทำให้ทุกอย่างนะคะ ก็คือไม่ต้องคิดไม่ต้องออกความเห็นใดๆทั้งสิ้น แค่ทำตามในสิ่งที่เขาบอกให้ดีมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันแล้วก็จะไปสนามแล้วค่ะทุกคนถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะลากกระเป๋ากันเดินเข้าสนามกันนะคะ สัมภาษณ์นักแข่งหน้าใหม่ของเรานิดนึง ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น จะบอกว่าสนามสเปนที่นี่นะคะ คือทีมที่เรามาเช่ารถเขาแข่งกันเนี่ยเป็นทีมของสเปน เพราะฉะนั้นสนามสเปนอันนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นสนามหลังบ้านเขาเลยนะคะ ทางทีมเขาก็จะพยายามทำเต็มที่แน่นอน เพราะว่าเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็น home race เขาอะเนาะเขาก็จะแบบอยากให้แบบเออมันมีผลงานนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะชื่อสนามเราคาทาลุนยาอ่านถูกไหมไม่รู้ อันนี้ก็ทำพวกวิทยุกันอยู่ อันนี้นะคะ มันจะทำให้เราสามารถกินน้ำตอนแข่งได้ด้วย อันนี้นะคะจะเป็นรถซ้อมของทีม นี่นะคะเราก็มา track walk กันที่สนาม การเดิน track walk คือเพื่ออะไรคะ
ให้รู้ว่าตรงไหนควรชิดตรงไหน ควรบอกเพื่อนร่วมทีมว่าตรงไหนชิดตรงไหนเบรกตรงไหนเหยียบไม่เหยียบอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่นะคะ บางทีมันก็เหมือนแบบ track บางอันมันจะแบบตรงนี้เกาะตรงนี้ไม่เกาะอะไรแบบเนี้ยก็เราก็จะมาเดินดู track เพราะว่าถ้าขับอยู่ในรถอะมันก็เร็วมันก็จะดูไม่ทัน ตรงนี้อะอย่างอันเนี้ยสีเขียวๆอันเนี้ยเป็นหญ้าจริง บางอันก็เป็นหญ้าเทียม บางอันก็เป็นแบบสีเขียวที่สนามเขาทำมา เพื่อให้แบบรถมันเกาะอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบมาดู detail สนามกัน ก็จะช่วยให้นักแข่งขับเร็วขึ้น ดูรายละเอียดของสนามได้ดีมากขึ้นอะไรแบบนี้ วันนี้มีอะไรกินบ้างคะพี่ตั้ม
ก็อันนี้เป็นสลัดน่าจะเป็นคาปริสนะครับ
อ่า
แล้วก็มี ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น
อ่า
main course นะ เป็น
อ้าว
อาหารว่าง
<laughs> วันนี้นะคะก็เป็นวันซ้อมวันที่สองแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ซ้อมทั้งวันเหมือนเดิมนะคะ ตอนบ่ายอาจจะมีแบบได้เอารถบ้านลงไปซ้อมนะคะ พี่ปูขับสนามบาร์เซโลนาเป็นไงบ้างคะ ดีกว่าสนามบุรีรัมย์ไหมคะ อันไหนยากกว่า สนามนี้ยากกว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ซ้อมสนามนี้ด้วย รถขับดีไหมคะ อืมนี่ วันนี้นะคะก็เป็นวันซ้อมวันที่สามแล้วก็คือวันผ่อนคลายด้วยค่ะ หน้าตาเคร่งเครียดกันมากเลยนะคะ เพราะว่าซ้อมกันได้แค่หกนาทีเท่านั้น เดี๋ยวพามาดูเปลี่ยนตัวค่ะ คันนี้เป็นคันแข่งกันเองค่ะทุกคน ที่ผิดก็จะวุ่นๆกันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะคันแคทก็จะเป็นพี่แบงค์ลงค่ะ คนนี้นะคะเป็น engineer คันแคทเอง วิธีการ warm ร่างกายของนักแข่งยังไงคะ อันนี้คือไม่มีสมาธินะคะคนนี้ ได้เวลา qualify กันแล้วนะคะทุกคน qualify นะคะก็คือการจับเวลาเนาะจับเวลาเพื่อเอามาเป็นผลว่าใครจะออกสตาร์ทที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของรายการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาจะเป็นการ qualify แบบว่าให้นักแข่งต่อคันจะมี ห้า คนใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาแค่ สาม คนเท่านั้นค่ะที่ไป qualify แต่ว่ากฎของเขานะคะ การเลือกนักแข่ง สาม คนนี้ คนแรกนะคะจะต้องเป็นใบขับแข่งบรอนซ์สองคนสุดท้ายจะต้องไปขับแข่ง silver เพราะฉะนั้นนะคะคันก็จะไม่ได้ qualify นะคะ แต่ว่ากฎอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การ qualify สนุกขึ้นนะคะ ทุกคนนั่นก็คือว่าเขาจะให้ใช้ยางแค่ชุดเดียวเลยเท่านั้น แล้วก็ห้ามเติมน้ำมันด้วย เขาจะเอาเวลาที่เร็วที่สุดของสามคนนี้มาเฉลี่ยแล้วก็เป็นเวลา qualify เพื่อออกสตาร์ทอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเอ่อความสนุกของการ qualify แล้วก็เป็นแบบการใช้สมองของ engineer นิดนึงว่าทีมไหนสามารถวางแผนให้รถตัวเองได้เปรียบมากที่สุดแล้วก็ทำเวลาได้นะคะหมายแรกเรานะคะก็คือคุณเดชาธรเสื้อใหม่สีแดงไฟแรงเลยนะคะทุกคน รู้สึกยังไงบ้างคะ Good Ready ไหมคะ โอเค คันคันนะคะทุกคนเบอร์หนึ่งห้าแปดนะ โอเค ส่วนอีกคันหนึ่งอ่ะคือเบอร์หนึ่งห้าเก้า ไปแล้ว คิ แรกลงมาแล้วนะคะ พี่ปูขับอยู่หนึ่งนาทีห้าสิบเก้ากว่า อยู่ที่สองในรุ่น อันนี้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 เดชาทรนะคะ อยู่ที่สองในรุ่นเนี่ยเห็นปะเขาก็จะเวลาทั้งสามวันนะคะ มาเฉลี่ยกัน อยู่กับนักแข่งนะคะ คือเห็นอะไรที่เป็นสีล้อไม่ได้เลยนะคะทุกคน จะต้องแบบขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เหมือนอารมณ์ผู้หญิงเวลาเดินช้อปปิ้งแล้วแบบเอ้ยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อธิบายให้หน่อยอันนี้คือรถอะไรคะ
อันนี้คือรถอ่า Caterham นะถ้าเป็น Caterham Seven ก็ เครื่องยนต์เรโนประมาณร้อยเก้าสิบแรงม้าน้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบกิโลขับสนุกมากนะ
อ๋อ อันนี้คือถือว่าเป็นรถแข่ง
ก็เป็นรถแข่งนะแต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาก็ทำมีทะเบียนวิ่งบนถนนก็ได้ด้วยแต่ซื้อมาเป็นแพ็คแล้วก็มาประกอบเองคันละประมาณสี่หมื่นยูโรนะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาก็เอามาจัดแข่งที่สนาม อยากได้อยากได้ อยากได้ อันนี้นะคะ เห็นอะไรไม่ได้จะซื้อกันอย่างเดียวเลย อันนี้จะเป็นรถแข่งรุ่น จี ที โฟร์ จะมีทางเบนซ์นะคะ แล้วก็มี Porsche มีแมคลาเรนด้วย อันนี้เขาน่าจะ qualify กันเสร็จแล้ว แล้วก็มา parc fermé อยู่นี่ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในส่วนของ Night Practice นะคะ ก็จะซ้อมตอนกลางคืนกันทั้งนักแข่งนะคะ ลงไปดูสนามตอนดึกว่าในสนามนะสว่างแค่ไหน แล้วก็รถสว่างพอไหมนะคะ แล้วก็ช่างเองก็จะซ้อมเกี่ยวกับแบบการเปลี่ยนยางเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนจานเบรกอะไรแบบนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคัดพาไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ก็จะซ้อมกันนะคะว่าแบบเอ้ยของจริงเรามองเห็นไหมหรืออะไรเงี้ย บางคนนะคะอาจจะคิดว่าเฮ้ยขับดึกอะต้องขับช้าแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วนะคะขับดึกบางคนขับเร็วกว่าตอนกลางวันอีกนะเพราะว่าหนึ่งนะคะอากาศมันเย็นยางมันจะไม่ร้อนอุณหภูมิยางนะคะค่อนข้างจะดีแล้วก็สองนะคะเครื่องยนต์มันก็จะแรงกว่าปกติแล้วก็มันจะทำให้เหมือนแบบเราขับแล้วค่อนข้างยางจะไม่ค่อยสิ้นเปลืองมากเท่าไหร่นะคะเวลามันก็เลยเหมือนแบบจะคงที่แล้วก็เร็วกว่าปกติแต่ว่าเรื่องนึงนะคะที่ใจนี่ก็คือวิสัยทัศน์ค่ะว่าใครนะคะมีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่าคนนั้นก็จะดีไปเดี๋ยวเรามาดูนักแข่งทีมเราเปลี่ยนตัวกัน ถือว่าเร็วมากเลยนะเขาเปลี่ยนจานเบรกกันแบบคือไม่ถึงห้านาทีแน่นอนอะ ไปเลย เอาทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทักทายใครก่อน บรรยากาศก่อนงานแข่งนะคะ คนเยอะมากเลยเหมือนกันนะ เต้น จ้า เต้นตื่นเต้นนี่นี่นี่รถเรารถเราสีเหลืองๆ
You then start to need to think about championship, because if you're in a contention to do that, to win the championship, then that's a great second best. Uh, for
Yes, it's being academic, but you also then have to deal with the pressure element. So you have to be able to do both and, and be
Yeah.
สภาพตอนขับเสร็จนะคะ เมื่อกี้นะคะ น่าจะขับไปก็น่าจะชั่วโมงกว่า ช่างคือแบบมีชุดเดียวนะคะ ไม่หลับไม่นอนไม่ให้ อ่าเหนื่อยสุดๆ ตอนนี้นะคะก็คือว่ามีโค้ชซิตี้ก็เลยจะต้องเข้ามาเปลี่ยนตัวกันนะคะ คันพี่โยอะค่ะเขาจะเปลี่ยนจานเบรกด้วย แล้วก็คันพี่จำอะน่าจะแค่เปลี่ยนอย่างอุ้ยเปลี่ยนจานเบรกด้วยเหมือนกันเหมือนเตรียมจานเบรกด้วยนะคะ น่าจะทั้งสองคันเลย เสร็จแล้ว
Upon the refueler to measure how much fuel went in the car and then
Clank nuts.
Yeah, <laughs> okay, I like that.
And uh, just
Much earlier on in the weekend, but the Code sixty has been programmed into
into the Huber car, Phil John.
นี่นะคะขับเสร็จไม้ตัวเองแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูกันว่านักแข่งนะคะ นอนยังไงกันบ้าง แต่ว่าอาจจะเสียงดังไม่ได้นะ ให้ดูแต่ภาพไปก่อนแล้วกันนะคะ ส่งคุณเขาไปขับอีกหนึ่งไม้นะคะ ทีมช่างทีม engineer อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีชุดเดียวเลย เขาก็จะอดหลับอดนอนกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆไปเลยนะคะ
Of Prinzes in that case, but kind of Krolls.
That and the sons and daughters turn their back away from motorsport.
True.
And they go off and do something else completely different.
Yeah.
But often, see, but we talked a little bit about
อีกสิบนาทีเท่านั้นค่ะทุกคนอ้าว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 ตื่นเต้นไหมคะคุณแม่ เตรียมตัวรับทัวร์แล้ว
Racing, who finished second a lap back, and Charles Espenlaub and the rest of the crew at C P Racing win the A M class, third overall.
In here for you, the drivers and the team today, as he hugs. All the congratulations underway here on that pit wall. Absolute full of emotion. You can see the team guys have worked incredibly.
ร้องไห้ดีใจไม่ไหว เย้โห สุดยอด อันนี้นะคะเราก็คือชนะแล้วก็ได้ทีมนะคะ ได้ตัวแชมป์ European ด้วย
Charles Espenlaub, Joe Foster and Shane Lewis.
To the number one five eight, the B B R Cupra of Decathon Fukukarawit, Kandadi Kusiri, Kandasak Kusiri.